จะมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับที่มนุษย์เราเอาเปรียบโลกหันมาช่วยกันดูแลโลกของเราให้ลดภาวะโลกร้อนนะครับ
ใช่ค่ะผู้ฝึกซ้อมการแสดงชุดนี้นะคะคือคุณครูเกียรติคุณบุญอยู่คุณครูราตรีจมัวดีคุณครูนิรมนเพ็งสมยาคุณครูวาสนาเจตเกษตรกรและคุณครูวาสนามีสุขค่ะ
ขณะนี้นะครับนักแสดงของเราได้พร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจได้รับชมการแสดงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นชื่อชุดอุ้มโลก
ค่ะ อุ้มโลกให้หายร้อนค่ะ
ให้หายร้อนนะครับ
ณ บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่สรรพสิ่งต่างๆ ที่ถือกำเนิดบนโลกและนอกโลก ที่ล่วงเลยมานานแล้ว ที่จะต้องฟื้นตื่นขึ้นมาจากการหลับใหล ต้องมาช่วยกันอุ้มโลกให้หายร้อน ที่มันร้อนจากมือของพวกเรา และมือของพวกเราที่จะทำให้โลกใบนี้กลับฟื้นขึ้นมาสดใส ชุ่มชื่น และเขียวชอุ่มดังเดิม โดยการถ่ายทอดการแสดงของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
นี่เสด็ พี่เราลงมายังเมืองมนุษย์เพื่อหลีกหนีความร้อนเบื้องบนใช่ไหมเพคะ
ใช่สิจ๊ะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเมืองมนุษย์นี้ร้อนกว่าวิมานของเรามากเลยนะ
เมื่อสักครู่เมืองมนุษย์มีการแสดงอะไรกันหรือเพคะ
คงเป็นการแสดงถึงความอ่อนช้อยงดงามที่แสดงถึงความเป็นไทยละมั้ง
เอ๊ะ นั่นเงาอะไรเดินมาตะคุ่มตะคุ่มน่ะ
ไหนล่ะ อ๋อ คงเป็นท่านยมทูต แล้ววันนี้ท่านไม่เฝ้ากระทะทองแดงหรือ
ท่านเทวดา ท่านก็มายังโลกมนุษย์เหมือนกันหรือ
ถูกต้อง แล้วท่านยมทูตจะมารอดักมนุษย์ที่ชะตาขาดหรือ
เปล่าหรอกท่าน หัวหน้าเราหนีความร้อนมาจากกระทะทองแดงเมืองนรกของข้า
ใช่ แต่เราว่าบนเมืองมนุษย์นี่ร้อนกว่ากระทะทองแดงของเราหลายร้อยเท่า
ไม่รู้มนุษย์เขาอยู่กันได้อย่างไร
ช่วยข้าด้วย ท่านเทวดา ท่านยมทูต
เอ้ย เดี๋ยวก่อน เขาอยู่ด้วยกันได้ด้วยเหรอ
ก็นั่นไง เขาก็อยู่ด้วยกันไม่เห็นเนอะมีแต่คนไทยเท่านั้นแหละที่คอยทะเลาะกัน แบ่งสีกัน
ใช่ มีทั้งสีเหลือง สีแดง ให้วุ่นวายไปหมด
ตะกี้นี้เจ้าทั้งสามตัวเรียกข้าหรือ
ใช่แล้ว
แล้วมีอะไรล่ะ
พวกข้าร้อนเหลือเกิน เลยต้องออกมาจากป่ากัน
พวกเราก็กำลังคุยกันอยู่เหมือนกัน เรื่องความร้อนของโลกมนุษย์
เพราะมนุษย์แท้ๆเชียว ชอบทำลายป่าของท่าน
นั่นไง มีมนุษย์เดินมาทางโน้น
สวัสดี ท่านทั้งหลาย มารวมตัวกันได้อย่างไร
ก็มารวมตัวกันประท้วงน่ะสิ
เอ้ย ประท้วงอะไรกัน ห้ามพูดเดี๋ยวเป็นเรื่อง
มาคุยกันเรื่องโลกร้อนหรือ
ใช่จ้ะ
ยายก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
เป็นห่วงอะไรยาย
ก็โลกร้อนนั่นแหละ ไม่เหมือนตอนยายสาวๆ มันเย็นสบาย
แต่เดี๋ยวนี้แทบจะหาที่อยู่ไม่ได้เลย มันร้อนไปทั่ว
ก็พวกผู้ใหญ่ทำทั้งนั้น
แล้วจะทำอย่างไรกันดี
คิดออกแล้ว เราไปหาแนวร่วมกันดีกว่า
แนวร่วมอะไร
ก็ท่านเทพทั้งสี่ที่คอยดูแลรักษาโลกนี้ไง
ก็ดีเหมือนกัน เผื่อมีอะไรจะได้ช่วยเราได้
โอ้พระทั้งหลายมาจากไหนกันนักล่ะพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย
พวกเราจะมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ช่วยเรื่องอะไรล่ะ
ช่วยให้หายร้อนจากภาวะโลกร้อน
เราก็ช่วยปัดเป่าความร้อนให้หายไปนะ
เราก็พยายามเปล่งรังสีความร้อนให้น้อยลงแล้วนะ
และพวกเราทั้งสี่ก็ได้ไปปลูกฝังให้เด็กๆได้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้แล้วนะ
เพราะผู้ใหญ่แก่แล้ว
เหมือนไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพวกเด็กๆจะถ่ายทอดออกมาเป็นการแสดงอะไรกันบ้าง
แล้วเราจะได้ไปช่วยเด็กๆกันด้วยดีกว่าไป
ตื่นจากความฝันอันงดงามที่ผ่านมา ลืมตามองหาความเป็นจริงอยู่ข้างหน้า มันอาจเป็นทุกข์ที่ยากเกินจินตนา มามาเข้ามามามาเข้ามาดานากันเข้ามา
ลายตาเธอรักกว้างไกลแต่ฉันยังคงต้องว่ายไป ลอยตามกระแสทุกคนในใจตนทุกคนไป ฟังฝันยังไม่เห็นด้วยตาแต่ใจรับรู้อยู่ข้างในว่าสักวันปลายทางไม่มีวันจากไปไหน
ติดวงมายาลาและลงภายแค่เพียงเพราะจนใจตื่นที่หยุดไปชีวิตให้บรรลัยอยากจะดมดมกลิ่นออกมายังกลัวไปน้ำคงไม่ถึงฟังฝันพอที่อะไร สักวัน ต้องมี วันที่เขียวของน้ำแทนพลังใจสร้างอารมณ์ไม่ยอมล้มให้อะไร ปลดปล่อยพันธนา
G F to the H, B to the C G รีรออะไรอยู่แล้ว ตื่นจากความฝันอันงดงามที่ผ่านมา ลืมตามองหาความเป็นจริงอยู่ข้างหน้า มันอาจเป็นทุกข์ที่ยากเกินจินตนา มามาเข้ามามามาเข้ามาดานากันเข้ามา
ลายตาเธอรักกว้างไกลแต่ฉันยังคงต้องว่ายไป ลอยตามกระแสทุกคนในใจตนทุกคนไป ฟังฝันยังไม่เห็นด้วยตาแต่ใจรับรู้อยู่ข้างในว่าสักวันปลายทางไม่มีวันจากไปไหน ปลายตาธารากว้างไกลแต่ฉันยังคงต้องว่ายไป ลอยตามกระแสทุกคนในใจตนทุกคนไป ฟังฝันยังไม่เห็นด้วยตาแต่ใจรับรู้อยู่ข้างในว่าสักวันปลายทางไม่มีวันจากไปไหน
พวกเราขึ้นชื่อในไทย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหัวใจ โลกจะแปรผันอย่างไร เลือดไทยยัง100%
อยากจะเป็นกำลังสำคัญ ทุกคืนวันเติบโตช้าช้า ต้องไม่หวั่นบุกบันและฟันฝ่าตอบแทนแดนดินเมืองไทยกำเนิดเราลืมตาขึ้นมา ไม่เคยลืมค่าความเป็นไทย ขอพิสูจน์บทหนึ่งของความในใจของเรา อาจจะเป็นเพียงคนร้องเพลงฉันบรรเลงด้วยความจริงใจ ขอเป็นส่วนประกอบสังคมไทยใส่ใจสร้างความดีงามกลั่นจากใจกลายเป็นสำเนียงเปล่งเป็นเสียงร้องร้องและร้องตามบุญคุณเมืองสยามถึงตายไม่ลื ท้องฟ้าเปลี่ยนสี ลมก็เปลี่ยนทิศทางน้ำทะเลเปลี่ยนไปก็เพราะใครไม่ระวังพอเกิดปัญหาก็อย่าไปโทษใคร สร้างที่เราทำลายที่เรากอบกู้ด้วยใจของเรา ผู้คนป่าเขาเป็นร่มเงาให้กันสำนึกเธอ เป็นสิ่งสำคัญ คือชีวิตให้ป่าป่าคือชีวิตให้เรา อย่าให้ฟ้ากลายเป็นสีเทาปลุกชีวิตให้ป่าโลกก็คงจะไม่เหงา หากเราช่วยกันคนละมือ ท้องฟ้าเปลี่ยนสี ลมก็เปลี่ยนทิศทางน้ำทะเลสดใสก็เพราะใจเรามั่นคง ร่วมแก้ปัญหาอย่ารอต้องรีบทำสร้างที่เราทำลายที่เรากอบกู้ด้วยใจของเรา ผู้คนป่าเขาเป็นร่มเงาให้กันสำนึกเธอ เป็นสิ่งสำคัญ คือชีวิตให้ป่าป่าคือชีวิตให้เรา อย่าให้ฟ้ากลายเป็นสีเทาปลุกชีวิตให้ป่าโลกก็คงจะไม่เหงา หากเราช่วยกันคนละมือ คือชีวิตให้ป่าป่าคือชีวิตให้เรา อย่าให้ฟ้ากลายเป็นสีเทาปลุกชีวิตให้ป่าโลกก็คงจะไม่เหงา หากเราช่วยกันคนละมือ ภูเขาก็เคยค้ำฟ้า สายฝนก็เต็มลำธารต้นไม้ก็เคยยืนยงเติบโตขึ้นเต็มป่า
ชีวิตที่ดำเนินไป เคยใช้จนเกินต้องการ ไม่คิดไม่เคยรับรู้ว่ามันต้องหมดไป
เมื่อแดดมันแรง เมื่อพายุมา มันถึงเวลาเผชิญกับภัยร้าย
ท้องฟ้าก็เปลี่ยนสายฝนก็เปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน แค่คิดจะหยุดจะเหนี่ยวรั้งได้ไง ต้องเริ่มกระทำต้องเริ่มสิ่งใหม่ต้องสร้างสิ่งใหม่ ช่วยโลกให้กลับมาสดใส เหมือนเดิม
เริ่มที่เรา ทุกเสียงจะบอกกันไป ทุกใจจะคอยเยียวยา ทุกมือจะคอยพิทักษ์ให้โลกฟื้นคืนมา ก่อนฟ้าจะกลายเป็นเทา ก่อนน้ำจะกลืนพื้นดิน เมื่อนั้นผู้คนทั้งโลกจะทนได้อย่างไร เมื่อแดดมันแรง เมื่อพายุมา มันถึงเวลาเผชิญกับภัยร้าย
ท้องฟ้าก็เปลี่ยนสายฝนก็เปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน แค่คิดจะหยุดจะเหนี่ยวรั้งได้ไง ต้องเริ่มกระทำต้องเริ่มสิ่งใหม่ต้องสร้างสิ่งใหม่ ช่วยโลกให้กลับมาสดใส เหมือนเดิม
การกระทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้เกิดความสามัคคีนั้น ก็ต้องอยู่ที่ทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน แล้วสิ่งที่ต้องการก็จะก่อเกิดขึ้น ดังนั้นเรามาจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะร้า ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ถ้าทุกคนอยากให้โลกเราสวยงามดังเดิม ก็ต้องมาช่วยกัน